อยากให้ใบหน้านั้นเนี่ยชุ่มชื้นกระชับฉ่ำวาวรวมถึงมีมิติใบหน้าที่ดีมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหมอก็เลยแนะนำให้ทำโปรแกรมใหม่ของเรานะคะ ก็คือ Reals Cocktail Program with Vital Injector รุ่น สาม นั่นเองค่ะ สูตรที่เราเลือกทำวันนี้ที่เหมาะกับปัญหาคนไข้คนนี้นั้นเนี่ยก็คือสูตร Absolute Perfect Skin นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ doctoranna OneFineday ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันในชุดกาวแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าเรากำลังอยู่ในช่วงหมอออกตรวจนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้หมอออกตรวจนะคะ ก็จะมาตรวจเคสคนไข้นะคะ ที่มาปรึกษาด้วยปัญหาผิวแห้ง ขาดความชุ่มชื้นนะคะ ผิวไม่กระชับนะคะ รูขุมขนกว้าง ซึ่งแน่นอนเลยว่ามันเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเคสนี้หมอจะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีไหนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ซึ่งในเคสนี้นะคะ คนไข้ที่แสนจะน่ารักของหมอคนนี้นะคะ ก็มาปรึกษาหมอ เพราะว่ามีปัญหาอย่างที่ได้บอกไป แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ใบหน้านั้นเนี่ยชุ่มชื้น กระชับฉ่ำวาว รวมถึงมีมิติใบหน้าที่ดีมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะหมอก็เลยแนะนำให้ทำโปรแกรมใหม่ของเรานะคะ ก็คือ Reals Cocktail Program with Vital Injector รุ่น สาม นั่นเองค่ะ สูตรที่เราเลือกทำวันนี้ที่เหมาะกับปัญหาคนไข้คนนี้นั้นเนี่ยก็คือสูตร Absolute Perfect Skin นั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยสูตรนี้เนี่ยจะผสมตัวฟิลเลอร์ ซึ่งวันนี้นะคะหมอก็เลือกใช้เป็นฟิลเลอร์ Belotero นะคะ รุ่น Soft นะคะ กล่องเหลือง ซึ่งเป็นฟิลเลอร์เนื้อเนียนจากประเทศสวิตเลยค่ะ นอกจากนี้ในสูตรนี้นะคะก็ยังผสม toxin ก็คือซีโอมินนั่นเองค่ะ ที่หมอเลือกใช้ซีโอมินก็เพราะว่าป้องกันการเกิดการดื้อยาในอนาคตนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นในสูตรนี้เนี่ยก็จะผสมตัวน้ำเลี้ยงสเต็มเซลล์ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าตอนทำนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วในเคสนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าคนไข้มีปัญหารู้สึกว่าผิวแห้งนะคะ ผิวขาดน้ำเนาะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องรูขุมขน รูขุมขนกว้างนิดหนึ่งนะคะ โดยการฉีดนั้นเนี่ยเราก็สามารถฉีดได้ทั่วหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นใต้ตา ร่องแก้มนะคะ รวมไปถึงคอเลยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนฉีดจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะแล้วก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัว Reals Cocktail Program with Vital Injector รุ่น สาม นะคะ โดยสูตรที่หมอเลือกนั้นเนี่ยก็คือเป็นสูตร Absolute Perfect Skin นะคะ ซึ่งสูตรนี้ต้องบอกว่าผสมไปด้วยตัวยาอัดแน่นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์ toxin ดี เอ็น เอ นะคะ Growth Factor วิตามินแร่ธาตุต่างๆ รวมถึงน้ำเลี้ยงสเต็มเซลล์ด้วยล่ะค่ะ โดยผลลัพธ์จากการทำสูตรนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวหน้านั้นเนี่ยฉ่ำวาวมากขึ้น กระชับมากขึ้น รูขุมขนเล็กลงนะคะ จริงๆมันช่วยแก้ปัญหาในกลุ่มของพวกหลุมสิว กลุ่มของคนที่มีรูขุมขนกว้างด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าหน้าอิ่มฟูนะคะ หน้าดูอิ่มน้ำดูสุขภาพดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ หลังทำนะคะจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าผิวใสขึ้นเนี่ยภายใน สอง สัปดาห์นะคะ เดือนหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์จะเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์อยู่ได้ยาวๆเลยถึง หก เดือนค่ะ เรียกได้ว่าเจ็บตัวครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยก็สวยไปเลยยาวๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำโปรแกรม Reals Cocktail Program นะคะ ซึ่งจริงๆมันมีหลากหลายสูตรมากๆเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สามารถทักมาที่ ไลน์ at reals นะคะ R E A L S นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูเคสแบบไหนหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ อยากให้หมอช่วยแก้ปัญหาไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหาเคสมาออกในช่วงหมอออกตรวจนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพผิวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ